สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาอยู่กับในรายการ มาริษา เล็กกุลค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาดูสกุชชี่ชิ้นใหม่นะคะมาดูกันเลยนี่ค่ะ
จากร้านอะไรคะ
จากร้าน
นโม20
20นะคะจังหวัดภูเก็ตค่ะ
เป็นร้าน20ธรรมดานะคะแต่มีสกุชชี่
ชื่อนะคะ
มาดูด้านล่างกันเลยว่าเป็นยังไงบ้าง อย่าอยู่ใกล้เกินไปค่ะมันไม่เห็นโอเคอย่างเนี้ย
นี่นะคะข้างหลังก็
แต่ว่าของเราก็จะเป็นมาการองนะคะมันจะมีหลายสีมากมันจะมีราคาสูงสุดก็ประมาณ49 บาทนะคะอันนี้ต่ำสุดก็ประมาณ20 บาทค่ะ สโลว์มากเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวในรายการเรานะคะ
นะคะ ข้างหลังก็จะเขียน แล้วก็ชื่อชิ้นใหม่นะคะ มันมีสวยมากน่ารักด้วยค่ะ แค่20 บาทเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ
อย่าลืม
อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
กดแชร์
Subscribe กดติดตามที่ใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
<laughs> น้องเขาเพิ่งถ่ายรายการใหม่ก็คงจะไม่รู้อะไรมากนะคะบ๊ายบายค่ะ